ใครไม่อยากเสียค่าพ่อค้าคนกลางยกมือขึ้น พอที่พิกัดในตะกร้า วันนี้เราดิวราคาตรงจากหน้าโรงสีมาให้โดยตรงเลยนะ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เลยได้ราคาข้าวแบบเหมือนหน้าโรงสีเลย ยกกระสอบแบบนี้ ใครไม่อยากเสียค่าพ่อค้าคนกลางบ้าง ยกมือขึ้น เพราะว่าวันนี้พิกัดในตะกร้าไม่ต้องเสียค่าพ่อค้าคนกลางนะจ๊ะเพราะอะไร เพราะเราดิวราคาตรงจากหน้าโรงสีมาให้ลูกค้าทุกคนเลย โดยจะได้ไปเลยยกกระสอบแบบนี้ 10 กิโลกรัมในราคาเพียงแค่ 179 บาทเท่านั้น ยังไม่พอที่พิกัดในตะกร้า ยังมีคูปองส่งฟรีให้ด้วยนะ ส่งจากหน้าโรงสีถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องแบกกลับบ้านเอง ยังไม่พอใครไม่สะดวกชำระเงินตอนนี้จะเลือกเก็บเงินปลายทาง ก็ยังได้อีกค่ะ คุ้มแบบเนี้ยไม่เก็บไม่ได้แล้วนะ เพราะราคาเนี้ยบอกได้เลย ราคาดีกว่าไปซื้อข้าวขาวข้าวแข็งข้างนอกอีก จะได้ไปเลยเป็นข้าวหอมจัสมินล้วนๆไม่มีข้าวอื่นผสม หอมนุ่ม หุงขึ้นหม้อ ใครยังไม่เคยลองทานต้องลองเปิดใจสักกระสอบนะ บอกเลยว่าจะติดใจแน่นอน รีบกดสั่งซื้อให้ทันก่อนที่โปรจะหมดที่พิกัดในตะกร้าได้เลยนะคะ